เวลาที่กำหนดที่แจ้งนะครับจะไม่มีการเลท 9:30
จังหวัดพังงาจัดการแข่งขันเสือภูเขาชิงแชมป์ภาคใต้สนามหนึ่งส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและก้าวสู่ทีมชาติในอนาคต เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2554 ที่ผ่านมา นายวรชาติธนังผลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ภาคใต้สนามหนึ่งจังหวัดพังงาที่สนามหน้าสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา นายสมนึกทองเพชรประธานชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงาได้กล่าวว่าการจัดการแข่งขันกีฬาเสือภูเขาเป็นหนึ่งในหลายกิจกรรมที่จะเป็นแรงกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนหันมาสนใจการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีหลีกหนีภัยจากยาเสพติดและก้าวสู่การเป็นทีมชาติในอนาคตต่อไป โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 ประเภทคือประเภท A ชายมีการแข่งขันใน 9 รุ่นอายุประเภท B ชายมีการแข่งขันใน 11 รุ่นอายุประเภท C หญิงมีการแข่งขันใน 4 รุ่นอายุและประเภท D ท้องถิ่นชายมีการแข่งขันใน 2 รุ่นอายุ สำหรับการแข่งขันจักรยานชิงแชมป์ภาคใต้สนามหนึ่งในพื้นที่จังหวัดพังงาเป็นการเก็บคะแนนจากทั้งหมด 6 สนามโดยจะเวียนไปแข่งขันใน 14 จังหวัดภาคใต้ตลอดทั้งปี 2554 ซึ่งถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและร่วมกันเป็นสื่อสาธารณะเพื่อรณรงค์ประหยัดพลังงานและลดภาวะโลกร้อนอีกด้วย